ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็นที่ให้อาหารไก่นะครับผมจากขวดพลาสติกนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็หาขวดมา 2 ขวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับ ซึ่งขวดนี้ผมก็มาทำการผ่าครึ่งเลยนะครับ ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นในส่วนของที่ภาชนะที่รองอาหารนะครับผม ก็ให้เรามาทำการเจาะรูในส่วนของบริเวณตรงกลางนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ เสียบในส่วนของด้านคอขวดเข้ามาตรงที่กลางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เราตัดนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะตัดตรงนี้นะครับ ให้เรานำ ในส่วนของคอขวดมาทาบดูก่อนนะครับ คือผมจะตัดให้เท่ากับบริเวณนี้เลยนะครับ ให้เท่ากับคอขวดเลยนะครับ เพื่อที่ผมจะทำการหมุนในส่วนของคอขวดเนี่ยเข้าไป ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมจะไม่ได้ใช้แบบเป็นน็อตล็อกหรืออะไรล็อกเลย ผมจะใช้ขวดนะครับ ใช้เกลียวของขวดนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของฝาเนี่ยนะครับทำการล็อกในส่วนอันนี้ตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็จะทำแบบให้แบบง่ายที่สุดเลยนะครับผม นี่ ซึ่งตรงรูตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้ตัดให้มันหลวมด้วยนะครับ ผมก็จะตัดแบบฟิตๆเลยนะครับ และในนี้นะครับ ในส่วนของตรงขวดนะครับ ตรงนี้เป็นขวดสำหรับที่ให้อาหารนะครับ ผมก็ใช้เครื่องเจียนะครับ มาทำการตัดนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องเจียก็สามารถที่จะใช้กรรไกรหรือใช้มีดคัตเตอร์ตัดได้นะครับ ผมก็จะตัดไว้ตรงบริเวณ ในส่วนของเลยตรงฝาขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมก็จะตัดเป็นรูไว้นะครับ อันนี้คือผมจะตัดไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมจะตัดไว้สองฝั่งนะครับ ตัดไว้เพื่อเป็นช่อง สำหรับให้ตัวอาหารไก่นะครับ ไหลออกมาทางตรงนี้นะครับ ก็จะตัดให้เป็น รูเลยนะครับ นี่ผมจะเจาะไว้ประมาณ2ด้านนะครับ2รู2รูใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ผมก็ใช้ครีมตัดด้วยนะครับผม นี่นะครับ เปิดให้เป็นช่องเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำการหมุนเข้าไปนะครับ หมุนใส่ตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นแบบฝาล็อกเลยนะครับ นี่ก็คือ ตรงนี้นะครับที่ให้อาหารของเราก็จะหลุดไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเราใช้ฝาล็อกไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับผม อันนี้นะครับก็มาใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดในส่วนของตูดขวดนะครับ หรือในส่วนของก้นขวด เพราะว่าตรงก้นขวดเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นที่ เทอาหารใส่นะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ ผมจะตัดไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้หาลวดนี่นะครับ ผมก็จะใช้ลวดนะครับ มาพันไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ เราเอาไว้ห้อย หรือไว้แขวนกับเชือก ในเล้าไก่ของเราได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่ปะ เดี๋ยวผมก็จะทำการให้อาหารไก่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกไก่นะครับ ลูกไก่น้อยนะครับ ที่ผมได้ซื้อมานะครับผม นี่ครับ ใส่ให้เต็มขวดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกไก่ของเราก็มากินอาหารนะครับผม พอเขากินอาหารนะครับ เขาได้มีการกินอาหารแล้วอาหาร ก็จะมีการไหลออกมาอยู่ตลอดนะครับ ถ้าไก่ไม่กินนะครับ ตัวอาหารที่เราเจาะรูไว้ก็จะไม่ไหลออกมานะครับ ก็เป็นเหมือนที่ให้อาหารไก่อัตโนมัตินะครับ จากขวดนะครับ ก็ทำเองง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับผม นี่นะครับผม นี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ